นี่เรืออีกลำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่เนาะค่ะ เรือเพิ่นก็นำปลานำปูที่เพิ่นหาได้เนาะค่ะเนาะ เข้ามาส่งทางตลาดปากน้ำ นกก็ออกหากินเนาะค่ะ พุ้น นกก็บ่ย้านเรือเนาะค่ะเนาะ บินโฉบเฉี่ยวไปมาอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็วิ่งมาแต่ไกล เสียงดังกระหึ่มมาเนาะค่ะเนาะ นกก็บินว่อนไปมา รอจับปลาเนาะค่ะเนาะ ปลาซิวทะเลนี่ล่ะจ้ะ เวลาเรือวิ่งผ่านเนาะค่ะเนาะ ปลาก็สิผุดขึ้นมา เพิ่นก็เลยถือโอกาสนี่ล่ะค่ะ จับปลาตัวเล็กตัวน้อยกินเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ยายก็เก็บภาพมาฝากเนาะค่ะเนาะ สายๆ ของอีกวันหนึ่งเนาะค่ะ ยายชอบมายืนดูเรือเนาะค่ะเนาะ ลำน้อยลำใหญ่ขวักไขว่กันเบิดมื้อล่ะค่ะ เพราะว่านี่คือทะเลปากอ่าวเนาะค่ะเนาะ ชอบมาดูนกเนาะค่ะเนาะ ฝีมือในการจับปลาเพิ่นเนาะค่ะ ตาเพิ่นดีดีเนาะค่ะ โฉบลงโฉบลงก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ทุกครั้งที่เพิ่นโฉบลง เพิ่นบินอยู่สูงเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นสามารถมองเห็นปลาได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายก็สิมายืนลุ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ นกนางนวลเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็สิมากันเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นมาหน่อยเนาะค่ะ ทุกปีนี่ อู้ย บินเต็มเนาะค่ะเนาะ ยิ่งนั่งเรือข้ามฟากนี่ เราสามารถให้อาหารเพิ่นได้เนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้น้อยมากค่ะ แต่ก็มีให้เห็นอยู่เนาะค่ะ แต่ถ้าดูใกล้ๆ น่ะ โตใหญ่ๆ ค่ะ โน่นอีกลำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เรือเล็กเรือน้อยเนาะค่ะเนาะ มาชมนกชมเรือกันค่ะ แต่เรือหางยาวก็วิ่งผ่านอีกเนาะค่ะ เพิ่นอาจจะนำอาหารไปส่งตามเรือลำใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ การสัญจรทางเรือเนาะค่ะเนาะ ทะเลปากอ่าวนี่ล่ะค่ะ ก็มีให้ชม อันนี้เป็นเรือลากจูงนั่นล่ะค่ะ แต่เพิ่นอาจจะส่งสินค้าเรียบร้อยแล้ว หรือเพิ่นสิกำลังกลับไปรับเอาสินค้าที่ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว นำส่งต่อเนาะค่ะเนาะ นะคะ ชมนกกันเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เพียมเลยเนาะค่ะ เรือผ่านแต่ละลำเนาะค่ะเนาะ แรงกระเพื่อมของน้ำ จ้ะ อ๋อ สุดลูกหูลูกตาเนาะค่ะเนาะ เรือก็จอดเรียงรายกันอยู่ ค่ะ วันหยุดวันว่างยายก็สิแวะมาเนาะค่ะเนาะ เก็บภาพเรือมาฝากเนาะค่ะ อาจจะเป็นธรรมดาของคนที่อยู่ริมฝั่งเนาะค่ะเนาะ แต่ตื่นตาตื่นใจสำหรับคนที่บ่อยู่ใกล้ทะเลเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากชมคลิปให้ยายแหน่เด้อค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังแรงใจให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ